สวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้ ปวดป่วยเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรัก จากคนที่รัก เรามีกรรมเป็นของตน เรามีกรรมเป็นกำเนิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่ง เราทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นไปครับ นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาอยู่เนืองๆ พิจารณาความแก่ ทำให้ความประมาทในความเป็นหนุ่มเป็นสาว อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มยังสาว มันไม่เป็นไร มันไม่เนิ่นนานความเป็นหนุ่มเป็นสาวเดี๋ยวเราก็แก่ครับ ฉะนั้น การพิจารณาอยู่อย่างนี้ จะไม่ประมาท เมื่อเรายังหนุ่มยังสาว พิจารณาความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ช่วยให้ไม่ประมาทว่า เรายังแข็งแรงอยู่ ปุ๊บปั๊บบางทีมันก็ป่วยยังแข็งแรงบ้าง ก็เป็นโรคนั้นโรคนี้ เป็นโรคกระทันหันขึ้นมา ไม่ประมาท เมื่อมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตาย ไม่ประมาทชีวิต พิจารณาว่าเราจะต้องพลัดพราก จากของรักของเจริญใจ สัตว์ทั้งหลายมักมีความผูกพัน มีความยึดติดในคน ในสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง เวลาสูญเสีย พลัดพราก ก็เกิดความทุกข์ ความเศร้า แต่ว่าเราพิจารณาไว้ก่อนมากๆ มันต้องมีการพลัดพรากจากกันไป มีบุคคลไหนก็ต้องเรียนรู้ไว้ก่อน สักวันก็ต้องพลัดพรากจากกันอย่างแน่นอน ไม่จากเป็นก็จากตาย เขาไม่จากเรา เราก็ต้องจากเขาแน่นอนครับ เราพิจารณาไว้เนืองๆว่า มันต้องเป็นอย่างนี้ มันจะบรรเทาความโศกเศร้า เมื่อเจอเหตุการณ์พลัดพราก ถ้าไม่พิจารณาเลย ไม่เคยฝึกซ้อมจิตใจเลย ไปเจอเหตุการณ์สูญเสียขึ้นมากระทันหัน ทำใจไม่ได้ ความทุกข์ ความโศกเศร้า ก็จะโถมทับจิตใจของเรา บางคนก็เป็นบ้า เป็นหลังไปเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราผ่านความเป็นมาอย่างนี้มามากแล้ว เศร้าโศกในอดีตชาติ เสียพ่อ เสียแม่ เสียพี่ เสียน้อง สามี ภรรยา ร้องห่มร้องไห้ เศร้าโศก บางทีก็เสียสติไปก็มีบ้าง วิปลาสไปเลยก็มี ผ่านการเป็นอย่างนี้มาแล้ว แล้วถ้าเรายังไม่รู้แจ้งสัจธรรม เราก็ยังต้องเจออย่างนี้ ฉะนั้นครับ จิตปุถุชนมันก็จะอดเข้าไปยึดติดไม่ได้ ระหว่างพ่อแม่ลูก ลูกกับพ่อแม่ มันเป็นเรื่องผูกพัน ยึดติดมาก ฉะนั้นเวลาสูญเสียมันก็จะเศร้าโศกเยอะ หรือไม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่ตนเองปรารถนา ต้องการไปคนละทาง ไปคนละความเห็น ไปคนละเรื่อง ไม่ได้อย่างใจ ไม่ได้อย่างปรารถนา ก็ทุกข์ เศร้าโศกอีก เราพิจารณาอย่างนี้มากๆ มันก็จะเห็นทุกข์เป็นโทษ เห็นภัยในสงสารวัฏ เป็นความเห็นที่ถูก ถ้าเราเห็นการเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ เศร้าโศกพิไรลำพันธ์ เห็นมันเป็นทุกข์ มันเป็นสัมมาทิฏฐิครับ ท่านผู้ฟังครับ มารยิ่งมีมาก ยิ่งทำให้บารมีแก่งกล้า ยิ่งทำให้เราเจริญก้าวหน้าในทางของพระธรรม มารความคิดนึก รู้สึก ประเภทฝ่ายต่ำ ฝ่ายที่จะดึงไปหาความต่ำนั่นเอง เรียกว่ามารครับ คนโดยมากไม่ชอบมาร เกลียดมาร ไม่อยากจะให้มีมารมาขัดคอ ถ้ามารไม่มี มันก็ไม่มีความเก่งหรือความสามารถอะไร บารมีทั้งหลายก็ก้าวหน้าไม่ได้ เพราะไม่มีการต่อสู้ แต่ถ้ามารมารบกวนหลายอย่างหลายทาง ทุกทิศทุกทาง มีการต่อสู้ เราก็ชนะมาร เราก็ดีขึ้น เราก็สูงขึ้น มารที่แท้จริงคือกิเลส แล้วมีอยู่ข้างใน มารนี้เราต้องต้อนรับ ในฐานะเป็นบทเรียน ถ้ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เราจะต้องรับเป็นบทเรียนสำหรับจะไม่ให้มาเกิดอีก ไม่ให้เกิดได้ ถ้าใครรู้จักกิเลสคนนั้นก็จะรู้ว่าจะต่อสู้กับกิเลสอย่างไร ฉะนั้นเราต้องเผชิญหน้ากันกับมาร มารยิ่งมีมาก ยิ่งทำให้บารมีแก่งกล้า ยิ่งทำให้เราเจริญก้าวหน้าในทางของธรรมครับ ท่านผู้ฟังครับ คนเราเมื่อได้เผชิญมารหรืออุปสรรค ทำให้ฉลาดขึ้น มีการพัฒนาจิตมากขึ้น ทุกครั้งที่มีอะไรมากระทบจิต จิตจะเจริญ จิตจะฉลาด จิตจะมีการพัฒนาทุกที่ แม้ว่าสิ่งนั้นจะมาในรูปของความทุกข์ยากลำบาก จิตมันก็จะฉลาดขึ้น ในการต่อสู้ ในการได้ต่อสู้ ในการได้รับความยากลำบาก ที่จริงที่มาในรูปแบบของความยากลำบากนี้ กลับจะมีประโยชน์เสียกว่าในการพัฒนาจิต เพราะถ้าเข้ามาในรูปของความสนุกสนาน อร็ดอร่อย เพลิดเพลินแล้ว มันไม่ค่อยนึกคิดอะไร มันก็หลงไหล มันจะไม่ฉลาดไปเสียมากกว่าที่จะฉลาด แต่เราก็ชอบสิ่งที่สวยงามสนุก อร็ดอร่อย เพลิดเพลิน ส่วนความทุกข์ยากลำบากหรือปัญหา หรืออุปสรรคที่จะทำให้เราฉลาดเข้มแข็ง เรากลับไม่ค่อยจะชอบ แล้วทุกคนจะออกปากเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นสิ่งเลวร้าย เป็นโชคร้าย ความทุกข์ยากลำบากนั้น เราเห็นเป็นโชคร้าย มันสวนทางกันเสียอย่างนี้ มันมาช่วยให้ฉลาด มาช่วยให้เก่ง เราเห็นเป็นโชคร้าย แล้วเราก็เรียกมันว่าเป็นมาร เป็นอุปสรรค เป็นอะไรที่ไม่น่าฟัง โดยแท้จริงแล้ว คนเราฉลาดขึ้นมาด้วยสิ่งที่เรียกว่ามาร หรืออุปสรรค เพราะแก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็เห็นเป็นมาร เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเรายอมรับเอามาเป็นคู่ต่อสู้ แก้ไขกันต่อ ต่อสู้กันได้ มันก็กลายเป็นสิ่งที่มาทำให้เราฉลาด ทำให้เราพัฒนายิ่งขึ้นไปครับ ท่านผู้ฟังครับ มารห้าประเภท มารคือสิ่งที่ฆ่าบุคคลให้ตายจากความดี หรือจากผลที่หมายอันประเสริฐ หรือสิ่งที่ล้างผลาญคุณความดี หรือตัวการที่กำจัดหรือขัดขวางบุคคล ไม่ให้บรรลุผลสำเร็จอันดีงาม มีห้าประเภทคือ 1. กิเลสมาร มารคือกิเลส กิเลสเป็นมาร เพราะเป็นตัวกำจัดและขัดขวางความดี ทำให้สัตว์ประสบความพินาศ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต 2. ขันธมาร มารเป็นเบญจขันธ์ ขันธ์ห้า เป็นมารเพราะเป็นสภาพอันปัจจัยปรุงแต่ง มีความขัดแย้งกันเองอยู่ภายใน ไม่มั่นคงทนนานเป็นภาระในการบริหาร ทั้งแปรปรวนเสื่อมโทรม เพราะเป็นชราพยาธิ ร้วนร่อนออกไม่ให้บุคคลทำกิจหน้าที่ หรือบำเพ็ญคุณความดีได้เต็มปรารถนาอย่างแรง อาจถึงกับพลาดโอกาสนั้นโดยสิ้นเชิง 3. อภิสังขารมาร มารคืออภิสังขาร อภิสังขารเป็นมาร เพราะเป็นตัวปรุงแต่งกรรม นำให้เกิดชาติชรา ขัดขวางไม่ให้หลุดพ้นไปจากสงสารทุกข์ 4. เทวปุตตมาร มารคือเทพบุตร เทพยิ่งใหญ่ ระดับสูงสุดแห่งชั้นกามาวจรตนหนึ่ง ชื่อว่ามาร เพราะเป็นนิมิตแห่งความขัดข้อง คอยขัดขวางเหนี่ยวรั้งบุคคลไว้ ไม่ให้ล่วงพ้นจากแดนอำนาจครอบงำของตน โดยชักให้ห่วงพะวงในกามสุข ไม่หาญเสียสละออกไปบำเพ็ญคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ได้ 5. มัจจุมาร มารคือความตาย ความตายเป็นมาร เพราะเป็นตัวการตัดโอกาสที่จะก้าวหน้าต่อไป ในคุณความดีทั้งหลายครับ ท่านผู้ฟังครับ คนเรามีกรรมเป็นสมบัติที่แท้จริง คนเรานั้นมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นสมบัติที่แท้จริง สิ่งทั้งหลายที่เรายึดครอง ไม่ใช่สมบัติของเราจริง เป็นของเราเพียงโดยสมมุติ แต่ที่แท้จริงมันเป็นสมบัติของธรรมชาติ อย่างที่กล่าวแล้วว่า สมบัติแท้จริงของเราคือ การกระทำของเรา กรรมของเราที่เราทำเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของเรา ปฏิเสธไม่ได้ พอเราทำอะไรลงไป มันก็เป็นเหตุปัจจัย ที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของเราต่อไปทันที ฉะนั้น ที่ว่า เรามีกรรมเป็นของตน เป็นคำที่สำคัญอย่างยิ่ง พอเราสร้างการกระทำขึ้นมาแล้ว การกระทำนั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิดผลต่างๆ ซึ่งย้อนกลับไป ส่งผลแก่ชีวิตของเรา และเรา ก็กลายเป็นทายาทของกรรมไป เราเป็นเจ้าของมันเสร็จแล้ว เราก็เป็นทายาทของมัน เราเป็นทายาทของกรรม ก็รับผลของกรรมนั้นไปครับ กรรมคือการกระทำ แต่ไม่ใช่การกระทำที่เลื่อนลอย การกระทำของมนุษย์ ทั้งที่แสดงออกทางกาย ทั้งที่พูดออกมา และที่คิดอยู่ในใจ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเจตจำนง การคิดการกระทำการพูดของมนุษย์นี้ เกิดจากเจตจำนง มีความจำนงจงใจ มีความตั้งจิตคิดหมาย มีการเลือกตัดสินใจ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าเจตนา ตัวเจตนา เรียกว่ากรรม ฉะนั้น เจตนาหรือเจตจำนง จึงเป็นสาระของการกระทำของมนุษย์ ความเป็นไปในชีวิตของมนุษย์นั้น เป็นเรื่องของเจตจำนง ถูกเจตจำนงสร้างสรรค์ ปรุงแต่งให้เป็นไป คนเรานี้คิดพูดทำออกมาจากเจตนาหรือเจตจำนงจงใจ เราสัมพันธ์กับอะไรสิ่งนั้นๆ หรือสิ่งแวดล้อมนั้นก็เป็นเหตุปัจจัยแก่ชีวิตของเรา แต่เราก็มีสิทธิหรือมีความสามารถที่จะทำต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยนั้นด้วย ให้มันเป็นเหตุปัจจัยแก่เรา ในลักษณะใด โดยมีเจตนาต่อสิ่งนั้น เช่น เลือกตอบสนอง จะยอมตามมันหรือพลิกผันเปลี่ยนแปลง ตลอดจนมีท่าทีอย่างไร การเลือกตอบสนองต่อสิ่งนั้นคือเจตนา นั่นคือกรรม ฉะนั้นกรรมจึงเป็นตัวลิขิตชีวิตและสังคมมนุษย์ มันลิขิตตั้งแต่ความคิดนึกของเรา เมื่อเราสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เรา ก็มีการเลือกตอบสนอง ถ้าเราใช้ปัญญา เราก็เลือกตอบสนองได้ดี ถ้าเราอยู่ใต้อำนาจของความโลภ ความโกรธ ความหลง เราก็ตอบสนองได้ไม่ดี เมื่อเราเลือกตอบสนองผิด ก็เกิดโทษแก่ชีวิตเรา การกระทำต่างๆ เกิดจากเจตจำนงนี้ทั้งนั้น แล้วจากการกระทำนั้น ชีวิต และสังคมมนุษย์ก็เป็นไป การจงใจเป็นการตั้งจิตคิดหมาย เลือกตัดสินใจ เลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ นี้เป็นสิทธิของมนุษย์แต่ละคน และ นี่คือกรรมของแต่ละคนที่สร้างสรรค์ชีวิตให้เป็นไป ไม่ใช่เฉพาะแต่ชีวิตเท่านั้น แม้แต่สังคมของมนุษย์หรือโลกมนุษย์ทั้งหมด ก็เป็นโลกของเจตจำนงทั้งนั้น เป็นโลกของกรรม สร้างสรรค์ปรุงแต่งทั้งสิ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ สมบัติของเราที่แท้จริง ความจริงแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของเรา สัพเพธัมมาอนัตตา เวลาเราเกิดมา เราก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาด้วย แล้วจะมีอะไรเป็นของเรา ก็มีใจเท่านั้นที่เป็นของเรา มีกรรมที่ติดมากับใจ ที่เป็นของเรา บุญกรรมนี้แลที่เป็นของเราแท้ๆ กรรมทางภาษา เป็นคำกลางๆไม่ได้ เป็นบุญหรือเป็นบาป กรรมมี3ชนิดด้วยกันคือ กรรมที่เป็นบุญ กรรมที่เป็นบาป กรรมที่ไม่เป็นบุญ ไม่เป็นบาป แต่ภาษาไทยเรามักจะใช้คำว่ากรรมแทนคำว่าบาป เวลาพูดถึงกรรมก็จะคิดว่าบาป แต่คนพูดไม่ได้หมายถึงบาป แต่หมายถึงการกระทำที่มีทั้งบุญ มีทั้งบาป มีทั้งไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป ฉะนั้นเวลาฟังต้องฟังให้เข้าใจ ตามรสนิยมที่ใช้กันมา มักจะใช้กรรมแทนบาปกันครับ แต่บางเวลาก็ใช้กรรมเป็นการกระทำ กรรมนี้เป็นของเราที่แท้จริง เรามีกรรมเป็นของของตน จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กรรมเป็นสิ่งที่เราเอาติดตัวมา พระพุทธเจ้าก็ทรงมีกรรมติดตัวมา เรียกว่าบารมี10สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญ ได้ทรงสะสมมาทุกภพทุกชาติ บารมีทั้ง10ประการนี้จะเป็นผู้สนับสนุน ผู้ผลักดันให้ไปสู่การตรัสรู้ โดยทางเดียวไม่ไปทางอื่น ทางที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติได้มีการพยากรณ์ว่าจะเป็นได้สองอย่างด้วยกันคือ ถ้าอยู่ทางโลกก็จะเป็นพระมหาจักรพรรดิ ถ้าออกบวชก็จะได้เป็นศาสดาของโลก มีโหรอยู่รูปเดียวที่ทำนายว่าจะต้องเป็นพระศาสดา เพียงอย่างเดียว รู้สึกว่าจะเป็นท่านอัญญาโกฏัญญะ ที่ต่อมาได้เป็นพระอริยสงฆ์สาวกรูปแรกของพระพุทธศาสนา นี่คือสมบัติของเราที่แท้จริง อย่างอื่นไม่ใช่สมบัติของเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา เป็นตัวเรา อย่าไปเอาร่างกายว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรา อย่าไปว่าสามีภรรยาเป็นของเรา ลูกหลานเป็นของเรา เขาไม่ได้เป็นของเราหรอก เขาเพียงแต่เกี่ยวข้องกับเราทางด้านสายพันธุ์ ทางด้านเหตุการณ์เท่านั้นเอง เมื่ออยู่ด้วยกันอย่างสามีภรรยา ก็ถือว่าเป็นวิสาสะเป็นของกันและกัน สามีก็ว่าเป็นของสามี ภรรยาก็ว่าเป็นสามี แต่ความจริงเป็นเพียงสมมุติเท่านั้น ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง เพราะเวลาหย่าเลิกกันไป ก็ไม่ได้เป็นสามีภรรยา ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง อย่างนี้ต้องเห็นว่าทุกอย่างเป็นสัพเพธัมมาอนัตตา สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือบุคคล ล้วนเป็นอนัตตาทั้งนั้น ไม่เป็นตัวเราของเรา นี่แหละเป็นความรู้พิเศษของพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวที่ทรงมีพระปัญญาบารมีที่สามารถมองทะลุเห็นความจริงนี้ได้ ด้วยการพิจารณาดูทุกอย่าง ว่ามาจากดิน น้ำ ลม ไฟทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่เราเห็นด้วยตา มาจากดิน น้ำ ลม ไฟทั้งนั้น ผสมกันแล้วก็แปรรูปออกมาเป็นรูปลักษณะต่างๆ ร่างกายของเราก็มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ ต้นไม้ ต้นหญ้า ก็มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ ภูเขา ทะเล ก็มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ ภูเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของดิน ทะเล มหาสมุทรก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำ ความร้อนต่างๆก็เป็นส่วนไฟ ลมที่เราหายใจเข้าออก ก็เป็นส่วนลม เมื่อมารวมกันภายใต้เหตุปัจจัยที่ต่างกัน ที่ทำให้มีรูปลักษณะที่ต่างกันไป ต้นไม้มีนานาชนิด แต่ก็มาจากดิน น้ำ ลม ไฟเหมือนกัน คนที่มีหน้าตาแตกต่างกัน มีความผิวขาว ผิวดำ ผิวเหลือง ผมยาวสั้น ผมหยิก ผมงอ ก็มาจากดิน น้ำ ลม ไฟ เหมือนกัน และก็กลับสู่ดิน น้ำ ลม ไฟ เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร จะต้องมาจากธาตุทั้งสี่นี้ทั้งนั้น ท่านผู้ฟังครับ สิ่งใดที่เป็นของรัก สิ่งนั้นย่อมเป็นศัตรูแก่ดวงใจ จึงควรละสิ่งนั้นเสีย แล้วตนเองก็จะมีความสุข ฉะนั้นคนเราจึงอย่าไปเหยียบหยามดูถูกในคนที่เขามีปัญญาน้อย หรือฐานะกำเนิดชาติสกุลของเขาที่ตกอยู่ในความต่ำต้อย เพราะสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่ที่กรรมแห่งบุคคลซึ่งทำไว้ในกาลก่อน จึงส่งผลจำแนกให้มาเป็นในลักษณะต่างกัน บางคนแม้จะตกอยู่ในสกุลที่ยากเข็ญลำบาก ก็สักแต่ว่ากรรมซัดไปทั้งนั้น แต่ความดีซึ่งติดอยู่ในจิตสันดานเดิมของเขามีอยู่ เขาก็อาจจะสำเร็จมรรคผลได้ในวันหนึ่ง ที่กรรมนั้นไปให้เกิดในสกุลยาก ก็เพื่อจะทรมานเขาให้แลเห็นทุกข์ เห็นโทษ และใช้หนี้เวรเก่าของเขาให้หมดสิ้นไป เพราะคนเราทุกคนเกิดมานี้ ย่อมเกิดมาแต่ผลของกรรมเก่าที่ตนกระทำไว้ทั้งสิ้นครับ ถ้าผู้ใดมีดวงตาญาณะ ผู้นั้นก็อาจจะรู้ชาติภพของตนที่กระทำกรรมอันใดไว้ ผู้ใดที่ดวงตายังมืดอยู่ด้วยอาจวิชา ผู้นั้นก็ย่อมมองไม่เห็น เรื่องของกรรมนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนไว้ไม่ให้เราประมาท ผู้ใดทำดีก็ย่อมไม่หนีจากกรรมดี ผู้ใดทำชั่วก็ย่อมไม่หนีจากกรรมชั่วนั้น เหตุนั้นจึงควรมีความสำรวมระวัง อย่าประมาทในสิ่งที่เรามองไม่เห็น อย่าเหยียบหยามติเตียนในวัตถุทานของผู้ใด ในศีลของเขาก็ดี ในภาวนาของเขาก็ดี เขาอาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นความดีแฝงอยู่ภายใน แต่ถูกปกปิดไว้ด้วยกรรมที่มองไม่เห็น ถ้าเราไปประมาทเขาเข้า กรรมนั้นอาจจะกลับมาเป็นโทษสนองตัวเราเอง ให้ได้รับผลวิบากในการภายหน้าได้ จิตนี้จะว่าตายก็ตาย จะว่าไม่ตายก็ไม่ตาย จิตที่ตายก็คือจิตที่มีอาการแปรเปลี่ยนไปด้วยบาปอกุศล จิตคงที่อยู่ในสภาพเดิม หรือเป็นจิตที่เจือด้วยบุญกุศล ก็เป็นจิตที่ไม่ตาย ร่างกายของเรานี้เรียกเป็นสี่อย่าง 1. รูป 2. กาย 3. สรีระ 4. ธาตุ กายนี้ก็ไม่ตายไปไหน แต่มันแปรเปลี่ยนไปเข้าสภาพเดิมของมัน ธาตุดินก็ไปอยู่กับธาตุดิน ธาตุน้ำก็ไปอยู่กับธาตุน้ำ ธาตุไฟก็ไปอยู่กับธาตุไฟ ธาตุลมก็ไปอยู่กับธาตุลม ก่อนที่เราจะเกิดมาจริงๆนั้นก็คือ ธาตุทั้งสี่ไปประชุมสามัคคีกันขึ้น และถ้าเจ้าตัวจิตวิญญาณซึ่งลอยอยู่นั้นเข้าไปแทรกผสมเข้าเมื่อใด ก็จะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้น แล้วก็ค่อยๆขยายตัวเติบโตออกไป ทุกทีทุกที เป็นเลวบ้าง ประณีตบ้าง เป็นคนบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง แล้วแต่กรรมของจิตที่เป็นบุญหรือบาป จิตเป็นผู้รับผิดชอบในบุญและบาปทั้งหลาย คือกรรมดีและกรรมชั่ว ร่างกายนั้นไม่ใช่เป็นผู้รับผิดชอบครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนทุกท่านที่เข้ามารับฟังธรรมะหลักการใช้ชีวิต ท่านสาธุชนทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญ ขอบคุณครับ